เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปีโดยเริ่มที่เรา วันนี้ 4 พฤษภาคม 2568 สวัสดีครับ 4 พฤษภา เป็นวันฉัตรมงคล เป็นวันที่เราคนไทยน้อมรำลึกถึงเหตุการณ์การขึ้นครองราชย์ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของพวกเรา เป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งของพวกเราคนไทย ในเรื่องของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา ผมได้รับคำสั่งจากครูบาอาจารย์ เป็นเรื่องเฉพาะเลยนะครับว่า มีเรื่องที่ผมห้ามพูด เกี่ยวกับตัวพระเจ้าอยู่หัว และเป็นเรื่องดี ผมก็จะต้องเคารพต่อคำสั่งของพระท่านของครูบาอาจารย์ เวลาที่มีการพูดถึง พระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะพระองค์ท่านรัชกาลที่ 10 ของพวกเรา ผมก็จะต้องระวังไม่ละเมิดต่อคำสั่งห้ามของพระท่านของครูบาอาจารย์ เป็นแง่มุมที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆด้วย ผมก็จะไม่พูด แล้วก็จะระมัดระวังมากๆ อันนี้มีโอกาสก็ต้องบอกกัน ในโอกาสที่เราระลึกถึงวันฉัตรมงคล วันขึ้นครองราชย์ของพระองค์ท่าน มีหลายเรื่องที่ผมรู้สึกว่าอยากจะต้องพูดถึงจริงๆ เรื่องแรกเนี่ย มันเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับ เราคงเห็นภาพข่าว State Visit การเสด็จเยือนภูฏานอย่างเป็นทางการ ของในหลวงของพระราชินีท่านไปคู่กันเลย เป็นภาพที่ ผมเชื่อว่าเราทุกคนที่ได้เห็นเนี่ยจะเห็นถึง ความงดงามมากๆเลยนะฮะ ผมรู้สึก บรรยายไม่ถูกนะครับ เป็นภาพความงดงามของความสัมพันธ์ของสองประเทศเรา ไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบดีนะฮะ ตั้งแต่ที่เห็น พระเจ้าอยู่หัวขับเครื่องบินไปพร้อมกับพระราชินี และถ้าเรา ในการเสนอภาพข่าวก็คงมีการบรรยายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีภาพข่าวออกมาให้เห็นนะฮะ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราระลึกถึงไปถึง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านรัชกาลที่ 9 ของพวกเรา ต้องยอมรับว่าพระองค์ท่านเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ ถ้าเรียกภาษาแบบบ้านๆเนี่ยนะครับ ท่านเก่งรอบด้าน เก่งรอบตัว เก่งไปหมด คนที่เก่งแบบนี้มีจริงนะครับ ถึงจะมีน้อยนะแต่มี และเป็นบุญของคนไทยที่ เรามีพระเจ้าอยู่หัวที่เก่งได้แบบนี้ พอมาถึงพระองค์ท่านรัชกาลที่ 10 ถ้าเราพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านเช่นเดียวกันนะครับ พระองค์ท่านอยู่ภายใต้เงาของพระบิดา รัชกาลที่ 9 ความเก่งของพระเจ้าอยู่หัวของพระเจ้าแผ่นดิน มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องเอามาแข่งขันกัน และผมเชื่อว่าไม่มีใครมาแข่งขันกันหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราประชาชนเนี่ย อย่างในรุ่นของพวกเรารุ่นของผมแล้วก็หลายๆท่านนะฮะที่ยังทันได้เห็นรัชกาลที่ 9 แล้วก็เห็นรัชกาลที่ 10 เราจะต้องรับรู้ว่าการที่พระองค์ท่านรัชกาลที่ 10 จะขึ้นมาต่อกับรัชกาลที่ 9 นี้ เป็นภารกิจที่ท้าทายมากๆ เพราะว่ารัชกาลที่ 9 ท่านเก่งรอบด้านไปหมดเลย คนที่จะมาต่อเนื่องกับท่านเนี่ยท้าทายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย เราคิดภาพแบบคนธรรมดาก็ได้ฮะ คนที่จะมาทำงานต่อสารงานต่อจากคนที่เก่งไปหมดเลยเก่งรอบด้านเนี่ย ไม่ใช่งานง่ายนะครับ ภาพการขับเครื่องบิน ทั้งขึ้นทั้งลงด้วยพระองค์เองของทั้งคู่ของทั้งในหลวงของพระราชินี ผมรู้สึกภาคภูมิใจนะ ท่านเป็นคนเก่งทั้งคู่เลย โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครก็ได้นะครับ แค่เห็นภาพนั้นน่ะ เห็นความจริงอันนั้น ทุกคนต้องพูดได้ว่า ท่านเป็นคนเก่งจริงๆ ทั้งคู่เลยด้วย อันนี้เป็นภาพที่เราจะต้องภาคภูมิใจ เรื่องต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของบรรยากาศรวมๆการไปเยือนในครั้งนี้ ความรู้สึกรวมๆของผมนี่ ผมรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่บรรยายได้ยากมากๆนะครับ ผมอยากพูดทำนองนี้ว่า เวลาเห็นภาพข่าวนี้แล้ว เหมือนกับตัวเองหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของเทพนิยาย โลกแฟนตาซีทำนองนั้นฮะ เป็นโลกที่เหมือนกับว่าไม่มีอยู่จริงในโลกมนุษย์ปัจจุบันนี้ ในทำนองนั้นเลยนะครับ เป็นแฟนตาซีระดับนั้นเลย ในขณะเดียวกันเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบปิติ ยินดี ชื่นใจ มีความสุข ที่ได้เห็นภาพเหล่านั้น ในขณะที่นั่งดูภาพเหล่านั้น ทั้งๆที่รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในโลกของแฟนตาซีนะ แต่ก็รู้ว่า นั่นเป็นโลกที่เป็นความเป็นจริง มันเป็นความรู้สึกราวกับว่า ความสุข ความยินดี ที่ได้เห็นผ่านภาพข่าวเหล่านั้น ของภารกิจของการไปเยี่ยมเยียน เจริญสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศนี้ บรรยากาศแบบนั้น ที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ มันเป็นความสุขความยินดีที่มีอยู่จริงๆ แต่มันคล้ายๆกับว่า เราหลงลืม บรรยากาศความสุขความยินดีแบบนั้นไปแล้ว พอพบภาพเหล่านั้นเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่ในโลกแฟนตาซี โลกที่ยุคปัจจุบัน มองไม่ค่อยเห็นความสุขความยินดีในลักษณะแบบนั้นอีกแล้ว เป็นความรู้สึกทำนองนั้นฮะ ผมเชื่อว่าคนทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยไม่ใช่เฉพาะคนภูฏาน แต่ต้องเป็นคนทั่วโลกเลย ที่ได้เห็นภาพข่าวแบบนี้ จะรู้สึกยินดี รู้สึกเป็นภาพที่มีความสุข คล้ายๆกับเป็นมนต์เสน่ห์ที่แปลกประหลาด ของภาพข่าวในเรื่องนี้จริงๆนะฮะ การเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ ของในหลวงของพระราชินีของพวกเรา เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ ที่ทำให้เราคนไทย มองเห็นความสุข ความยินดีที่เป็นไปได้ที่สามารถเกิดขึ้นได้ ผมเชื่อว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ก็คงมีการเตรียมการอะไรในรายละเอียดเยอะแยะมากมายแน่นอนนะฮะ เรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆและผมเชื่อว่า คนไทยเราทุกคนน่าจะชอบเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือ เรื่องการแต่งตัวของพระราชินีของพวกเรา งดงามแบบ บอกไม่ถูกเลยฮะ เป็นไทยแท้ๆ และเป็นไทยซึ่ง งดงามมากๆพร้อมๆกับ ไม่ขัดแย้งอะไรเลยกับความรู้สึกของความเป็นภูฏาน โลกแฟนตาซีนั้น และโลกความเป็นจริงที่อยู่ในแฟนตาซีเหล่านั้น เป็นภาพซึ่ง ทำให้คนเห็นแล้วมีความสุข เมื่อพระองค์ท่านทั้งคู่ เสด็จไปด้วยกันในลักษณะแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ครั้งนั้นที่ท่านไปงานของการขึ้นครองบัลลังก์ของ กษัตริย์ชาลส์คิงชาลส์ของอังกฤษแล้วนะครับ ถ้าท่านยังจำภาพข่าวได้นะครับ สำหรับผมเนี่ยพระราชินีของเรา ท่านงามที่สุดในบรรดาแขก ที่ไปในงานนั้นจริงๆเลยนะฮะ สื่อต่างประเทศก็ยังต้องยกย่องว่าพระราชินีของไทยนี่งามมากๆ มาถึงเหตุการณ์ที่ภูฏานนี้ก็เป็นทำนองเดียวกัน ความงามนี้ งามยิ่งเมื่อไปคู่กันกับพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา และทั้งสองพระองค์ท่านนั้น พูดได้อย่างเต็มปากได้ว่า พระองค์ท่านคือ หน้าตาของประเทศไทย เป็นหน้าตาที่ งดงามยิ่งใหญ่สมพระเกียรติจริงๆ นี่เป็นเรื่องที่พวกเราคนไทยสมควรที่จะต้องภาคภูมิใจจริงๆด้วยนะครับ เหตุการณ์ State Visit การไปเยี่ยมเยียน การไปเจริญสัมพันธไมตรีกับทางประเทศภูฏาน ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ เป็นเหตุการณ์ที่งดงามมากๆ ผมเชื่อว่าภาพข่าวกิจกรรม ในการเดินทางของพระองค์ท่านทั้งสองในครั้งนี้ คงจะมีคนไทยที่ ไปตามดูย้อนหลังเนี่ยบ่อยๆเลยทีเดียว มีหลายกิจกรรมหลายช่วงซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่สวยงาม แทบจะตลอดทุกวันทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้น เป็นความสุขความยินดีของพวกเราคนไทย เนื่องในโอกาส วันฉัตรมงคลที่เราระลึกถึงการขึ้นครองราชย์ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของพวกเรา ซึ่งถ้าเราพูดภาษาแบบบ้านๆนะฮะ การที่ท่านครองราชย์ต่อจากรัชกาลที่ 9 เป็นภารกิจที่ท้าทายมากๆ ท้าทายจริงๆ แต่จากเหตุการณ์ การไปเยือนภูฏานของทั้งสองพระองค์ท่าน ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพระองค์ท่าน เก่งทั้งคู่เลย เป็นหน้าเป็นตาของแผ่นดินได้อย่าง สมพระเกียรติ งดงามสมศักดิ์ศรีของประเทศไทยจริงๆ และพวกเราคนไทย จะต้องภาคภูมิใจกับเรื่องนี้แน่ๆครับ เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล ที่เราน้อมระลึกถึงวันขึ้นครองราชย์ของพระองค์ท่านนี้ ผมก็ขอ พูดถึงเรื่องนี้เป็นการแสดงความจงรักภักดีของพวกเราคนไทย ต่อพระองค์ท่านทั้งสอง และต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเรา สำหรับวันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ